โรแบร์โต เด แซร์บี ขึ้นแท่นตัวเต็งอันดับ สาม คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังไม่ค่อยสู้ดีกับบาเยิร์นมิวนิก ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่อนรับพนันถูกกฎหมายจากประเทศอังกฤษได้ปรับอัตราต่อรองให้โรแบร์โต เด แซร์บี ขึ้นเป็นตัวเต็งอันดับ สาม ในการรับหน้าที่ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่เอริค เทน ฮาก หลังจากที่เด แซร์บีเพิ่งประกาศแยกทางกับไบรตัน สาเหตุที่ทำให้เด แซร์บีขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับ สาม นั้น เนื่องจากฟลอเรียน เพลเทนแบร์ก สายข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมัน ได้รายงานว่าเด แซร์บีจะไม่ได้ย้ายไปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิก แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าทัพเสือใต้ให้ความสนใจในตัวกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้ ในสายตาของบ่อนรับพนันถูกกฎหมาย โทมัส ทูเคิล ยังคงเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่ง ตามมาด้วยแกเรต เซาเกต เฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษ ส่วนตัวเต็งอันดับ สาม คือโรแบร์โต เด แซร์บี อันดับที่รองลงมาจากเด แซร์บีได้แก่โทมัส แฟรงค์ เกรแฮม พอตเตอร์ คีแรน แมคเคนา และซีเนดีน ซีดานตามลำดับ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เด แซร์บีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับไบรตันในฤดูกาลที่ผ่านมา และการที่เขาแยกทางกับสโมสรทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในไม่ช้านี้